สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมและน้องนนท์นะครับ วันนี้เราจะมากินอะไรกัน
เสือร้องไห้
วันนี้เสือยังร้องไห้แล้วคนจะร้องไห้หรือเปล่าครับ
อื ม
<laughs> คนไม่น่าจะร้องไห้ครับคุณผู้ชม เพราะว่าเราหมักมาแบบ
ไม่ร้องหรอก
นุ่มๆครับ และจากที่เห็นข้างหน้าเรานี้ ก็รู้สึกว่ามันจะ สุกนอกข้างในแบบ
หนึบหนับ
ตามนั้น ชิมครับคุณผู้ชม <laughs> เออนนท์บอกนนท์บอกว่ากินชิ้นนี้เลยนะครับผมไม่หั่นเลยนะคุณผู้ชมคอยดูนะ
ดูผมจะให้เขาดูความนุ่ม นี่ พี่เกมหมักอะอะไรเนี่ยทำไมมัน
อื้อหือ
ดูอะเหมือนอันนั้นอะเยลลี่อะ เนี่ย
เดี๋ยวเด้เดี๋ยวเด้
เออเยลลี่อะ กัดอย่างนี้เลย
อืม ลองสเต็กเนาะ
<laughs> ไม่เข้า
กัดทีน้อยดิ กัด
ไม่เข้าอะ
ให้มันเป็นเออเป็นรอยเนื้อนั่นแหละ เออ
อืม
มา
อืม
อืม
มันชิ้นใหญ่มันกัดไม่เข้าไง
อืม
โอ้แต่นุ่ม
เป็นยังไงรสชาติพี่หมัก
อร่อยเลยแซ่บ
อร่อยเลยครับผู้ชมอันนี้ผมหมักใส่ ซอสเกาหลีแล้วก็ตามด้วยสับปะรดนะครับมันทำให้เนื้อนุ่มนะคุณผู้ชมไม่ไม่เหนียว
อืม ผมว่าหั่นดีกว่า
อันนี้ หั่นดีกว่าเนาะกินแบบกินแบบใหญ่อันนี้นี่ที่หั่นไว้ข้างหน้านี่ไหมนี่ที่เราหั่นไว้
หั่นดีกว่า
อยากกินอันนี้
มันไม่ได้เหนียวนะแต่ว่า
อยากกินอะไรที่มันมัน
เวลากัดกับชิ้นใหญ่เงี้ยแล้วมันแบบ มันติดฟันอ่ะ
นะฮะ
อืม
ฟันก็ไม่ครบด้วยเนาะ
อืม อืม
<laughs>
นุ่มแหละ
โอ้ มา ชิ้นใหญ่กินไม่ได้ชิ้นเล็กนะครับผมต่างคนต่างฟันไม่ดีนะฮะ อ่ะ
จะเอาไปรวมดิ
ฮะ
<laughs> มันดีแต่ว่ามันติดฟัน
อ๋อฟันดีติดฟันเออแล้วก็ฟันหล่อด้วยเนาะ
ผมฟันห่างไง อืม อืม ลองจิ้ม
มาครับคุณผู้ชมกินเนื้อด้วยกันครับวันนี้เนื้
อืม
อย่างมาแบบหอมๆสวยๆเลยวันนี้
โอ้โหน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มเด็ดมากเลยนะ นี่อุ้ย
อืม
จิ้มเป็นน้ำจิ้มมานี่ ทอดเกาหลี อือ
เด็ด
หวานมัน กินกับผัก
เหมือนทำมาเลี้ยงอ่ะ
อืม
<laughs> เนี่ยเหมือนกินสี่ห้าคนอ่ะ
อืม สุดยอดทุกคน
จริงมันต้องกินกับแบบว่ากินกับส้อมกินกับมีดอ่ะ เขาจะแบบบรรจงหั่นแบบชิ้นเล็กๆอันนี้เราแบบกินแบบเถื่อนๆหน่อย
อือ ดูหน้าด้วย
อืม
หน้าเราเรามีไปกินซ่อมได้ไง
อ้าว
กินมือนี่แหละ
คือก็แบบอยาก
อืม
อยากกินเหมือนอันนี้บ้างไง อยากกินเหมือนเขาบ้างไง ต้องหอมอย่าง
หรือว่าหนาเกินไปข้างในยังเหนียวเหนียวอยู่นะคุณผู้ชมเนี่ย
มันมีเอ็นด้วยมันเลยเหนียว
เหรอ มันเป็นไอ้นี่เนาะเสือร้องไห้เนาะ
มันเป็นเอ็นใช่
เหรอ อือหือ ฝันไม่ดีนี่จบเลยนะคุณผู้ชม
แต่แซ่บเลย
<laughs>
นี่แหละ
แต่อร่อย
เมนูดิบเถื่อนวัยรุ่น
นะ
เมนูวัยรุ่นไง
เหรอ
อืม
พี่ก็ยังวัยรุ่นอยู่นะเนี่ย
อ๋อ วัยรุ่น Gen Z อะ เข้าใจไหม วัยรุ่น Gen Z ก็แบบหมายถึงวัยรุ่นยุคสมัยเก่าอะไรอย่างงี้ไง
ยังไม่เก่ารุ่นพี่ก็เหมือนกับเกิดกับน้องแค่สองสามปีเอง
ก็ไม่อยากจะพูด อะไรหรอก
ชิมผักด้วย
<laughs>
<laughs> อื้อหือ วันนี้ซื้อมาโลครึ่งครับคุณผู้ชม
ลองหั่นหั่นที่มันติดมันเนี่ยพี่เกมเนี่ย
นะ
อันนี้มันเป็นเนื้ออย่างเดียว ชิ้นนี้ติดมัน
ก็หั่นให้เมื่อกี้ติดมัน
ใช่เหรอ
นี่อ่ะ
อื
เสือร้องไห้ ทำไมเขาถึงชื่อเสือร้องไห้บอกคุณผู้ชมหน่อยสิ
เพราะว่าเวลามันย่างอ่ะมันจะมีแบบว่ามันหยด
เอาแล้วมันต้องมีเสือร้องไห้
คือมันเป็นชื่อที่เขาคิดมาไง
เหรอแมวร้องไห้ได้ไหม
ไม่รู้ผมไม่ได้เชี่ยวชาญอ่ะ
<laughs>
อืม
ทำไมถึงเป็นเสือร้องไห้ไม่รู้เลยนะครับผมพี่ก็นึกว่าเสือกินแล้วเสือกินไม่ได้เสือนึงนั่งร้องไห้อย่างเงี้ย
อืม
นะ นี่อ่ะมัน มาครับคุณผู้ชม กินด้วยกันครับผมวันนี้เนื้อย่างครับผมเนื้อย่างหอมๆ
น่าจะเป็น แถบคนอีสานเขาน่าจะตั้งชื่อมา
เดี๋ยว
น่าจะประมาณนั้น
อืม นนท์ก็คนอีสานไม่ใช่เหรอนี่ไม่รู้เหรอ
ผมเกิดที่เหนือผมเกิดที่นี่อ่ะ
หืม อันนี้ไม่สุกนนท์ ไอ้นนท์กัดที่ไหนเนี่ย
นี่นี่
ที่นี่เหรอ
<laughs> ตรงไหนวะนี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ ให้ไหมรอยฟันนะนี่ตรงนี้
เอาเก็บไปกินบ้านนะ
<laughs>
หั่นโชว์ทุกชิ้นนะคุณผู้ชมวันนี้ นี่
ชิ้นไหนน่ากินสุดเนี่ย
เอานี่ชิ้นนี้พี่บะ
มันก็นุ่มแหละ
อันนี้เนื้ออะไรไม่รู้ไม่ใช่เสือร้องไห้นะคุณผู้ชมเป็นเนื้อมันแทรกนะเนี่ย
อืมอืมอันนี้นุ่ม
รู้ไหม อืม
นั่นแหละชิ้นที่ผมกัดอันนี้
อันนี้เหมือนกัน อืม อันนี้อร่อยเลย
กินง่ายกว่าเยอะ อยากฟังใครฟังมันสิ
<laughs>
<laughs>
ฝั่งนี้ผักอันนี้อร่อยอ่ะ
เหมือนผมเคยเห็นอันเนี้ยรายการอะไรสักอย่างเนี่ย เขาไปที่ร้านแบบว่ามันจะเป็นร้านแบบว่า จีนตุบอะ
อืม
เอาเนื้อมาทุบๆๆอะ
อืม
อืมน่ากินมากอะ แล้วเขาบอกว่ามันนุ่มอะ อยากลอง
เขาไปย่างให้นี่ใช่ไหม
ใช่ย่างให้เกรียมๆนิดนึงแล้วก็ทุบเลย
อืม
อืม
อืม เตรียมแลเลยครับคุณผู้ชมข้างในแบบนุ่มๆเลย มีดเราก็คมเหลือเกิน <laughs> ปาดเนื้อก็ยังไม่เข้าแล้ว แต่หมักอร่อย
หั่นลูกชิ้นเลย
หั่นลูกชิ้นนะครับนี่ ดูสภาพในการหั่นคุณผู้ชม
<laughs> มีดคมมาก
อย่าดูที่ชิ้นครับผม
อ
ดูที่ความอืร่อย
ม
อืม
อืม
อืม อืม
ผักอันนี้มันอะไรเนี่ย
เหนียว
ชิ้นใหญ่อ่ะ
อืม
อืม อ้าวฝั่งใครฝั่งมันอ่ะ
อืมอันนี้เขาหยิบมาจากนี่มาให้ตัวเองมาฝั่งใครฝั่งมันอะไรอ่ะ
อ๋อ อ่ะฝั่งนี้ผมกินหมดแล้วไง
อืม อันเล็กครับคุณผู้ชม
โหชิ้นพี่เกมหั่นแบบ
หั่นไปกินไปอร่อยดี
อืม
เหนียวบ้างเปื่อยบ้างคุณผู้ชม เลือกกินเลยครับผมจะกินที่ไหนมาคุณผู้ชมไปกินที่ไหน อืม เนื้อล้วนมีครับผมแต่ร้องไห้มันๆก็มีครับผมมันติด
อืม
มันติดเนื้อก็มีอืม
โอ้ชิ้นนี้แบบว่า เกรียมๆนะ
อืม เก็บน้ำปาดออกนิดนึง แต่ว่านนท์ชอบต้องเก็บ
<laughs> หอมดี
นนท์ชอบอะไรไม่ไหม้มันจะไม่ดีสุขภาพนะครับผม
ใช่ ก็ แข็งแรงอยู่แล้วอะ
อ่ะไป
หั่นมา <laughs> อืม
อืม
โอ้ชิ้นนี้มันจะแรงเกินไปไหม
ยังแลอยู่เลยครับคุณผู้ชม แลดูอร่อย
โอ้
แลแล้วก็
อือหือ
บางๆให้ ขนาดหมักแล้วนะน่าจะไปเปื่อยนะ ข้างนอกเปื่อยแล้วนะ
มันติดเอ็นเยอะมันเลยเหนียวอ่ะ
เราต้องหั่นไปชิ้นบางๆไหม
ใช่
อันนี้เราหั่นชิ้นหนาเกินไปบอกยังมันยังมันยังไม่เข้าข้างในไหม เราต้องให้ผู้รู้บอกคุณผู้ชมครับ บอกเราด้วยนะฮะว่าต้องทำยังไงในการหมักเนื้อชิ้นใหญ่ๆแบบนี้ แล้วก็ให้ข้างในมันนุ่มนะคุณผู้ชม
ซ่อมไหม
เราต้องใส่อะไร หรือว่าต้องต้องใช้ส้อมสับสึกแทงเข้าไปเหรอ
เออ เอาส้อมแทงแล้วก็ไปหมัก
เหรอ เนี่ยเดี๋ยวคุณผู้ชมบอกเราเอง คุณผู้ชมของเรา มี
เออมีผู้เชี่ยวชาญหลายด้าน
อ่าใช่ บอกเราได้ทุกเรื่องนะครับผม เพราะว่าเราก็ ทำไม่เป็นนะฮะ <laughs> อาศัย
เดาเดาเอา
อาศัยคุณผู้ชมบอกมาผม
เข้ากันนะกินกับผัก
แล้วที่เขาแบบจุเสือร้องไห้อะเขาเคี้ยวได้ไง
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่เหนียวอ่ะ
ฟันเล็กไง
ขนาดเรา ย่างเรายังเหนียวเลย
อืม
เขาจุเลยนะ ยอมรับว่าฟันเขาแข็งแรงมาก อันไหนนนท์อันไหนจะกินที่ไหน เลือกอ่ะ อืม หั่นเลย
เพราะว่าไอ้ตรงที่มันยื่นออกมานี่น่าจะสุก
อืม
แบบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้ยนุ่มอยู่นะเฮ้ยสุกอยู่
เหรอ
เอาชิ้นประมาณไหน โอ้ลุงกินชิ้นประมาณนี้ นี
ถ้าตอนกลางคืนนี่แบบไม่ต้องหั่นเลยนะคุณผู้ชม
่ จ้วงเลย
ดึงดึงแบบขยำเลยนะคุณผู้ชม
แรงเยอะไง
<laughs> อันนี้ตอนกลางวันไม่ค่อยมีแรงกัดแรงเคี้ยวนะ สำหรับนนท์นี่ชอบนะตอนกลางคืน
อืม อืมอันนี้นุ่ม
อืม
ใช้ได้อยู่
อันนี้เก็บไปบ้านนะเนี่ยอันนี้กัดครั้งแรกนะคุณผู้ชม
ผมว่าต้องไปย่างต่อ
อันนี้กัดครั้งแรกก็เก็บไปบ้านพี่ให้ยกให้นะครับผู้ชมเลยนะครับ
กัดตรงนี้เองเนี่ย
นึกว่ามันจะนุ่มคุณผู้ชม ที่ไหนได้มันยังไม่ค่อยนุ่มเรานี่
ผมว่ามันต้องหมักนานกว่านี้
มันต้อง ตอนที่เราไอ้กินกับกระทะหินพันปีเนาะอันนั้นไม่นุ่มจังเลย
เขาหมักมาให้แล้วมันหมัก
เหรอ
คือแบบมันอยู่ในถุงนานอ่ะ
อือฮึอันนั้นแบบ นุ่มแบบละลายในปากเลยอะเนาะ
ใช่กัดแล้วหูไปเลย
ลิ้นแบบดุนแล้วแบบละลายเลยอันนี้เราซื้อมาแบบเหนียวเหนียวแล้วก็มาหมักแป๊บเดียวคุณผู้ชม แต่ข้างนอกมันละลายแล้วนะนุ่มแล้วแต่ข้างในมันยังไม่สุกเราใจร้อนนะคุณผู้ชม
ไปจับออกมาในเนื้อหลุดเลย
อือฮึแต่ก็อร่อยแหละคุณผู้ชมครับถ้าใช้เวลาในการกินนานๆเคี้ยวไปเรื่อยๆนะก็โอเคเลยวันนี้ก็มากินเสือร้องไห้นะครับวันนี้คนร้องไห้นะครับผมเสือไม่ร้องไห้นะครับเพราะว่าคนเหนียวนะครับวันนี้นะฮะไปเดี๋ยวคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับพบเจอกับผมและน้องในวันต่อไปวันนี้ผมกับน้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แต่อร่อย
เนี่ยตอนเนี้ย